เหตุฉุกเฉินหรือวิกฤตด้านการเงินไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ แต่ป้องกันได้ด้วยการออมและการลงทุนอย่างถูกวิธี เหมือนกับคุณต้นการต้นฤดีหรือคุณต้นนะคะ สวัสดีค่ะคุณต้นคะ
สวัสดีครับพี่
คุณต้นเป็นนักบินนะคะทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วคะ
เป็นนักบินมา 6 ปีแล้วครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เรียนจบโดยตรงมาทางนี้ครับ เรียนจบจากคณะบัญชีครับ แล้วก็ไปเป็นผู้สอบบัญชีอยู่พักหนึ่งครับ ประมาณสัก 5-6 ปีก่อนที่จะเป็นนักบินครับ
ค่ะคุณต้นเองถือว่าเป็นคนที่อยู่ในอาชีพที่มีรายได้สม่ำเสมอ แล้วก็มีรายได้ค่อนข้างดีด้วยนะคะ ปกติแล้วมีการเก็บออมอย่างไรคะ
คือต้นตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ตอนที่หัดทำงานใหม่ๆแล้วนะครับผมว่าการออมของเราเนี่ยจะต้องตั้งเป้าไว้อย่างน้อย 30% ของรายได้ครับผมเพราะฉะนั้นอีก 70% ค่อยมีสิทธิ์ใช้เพราะฉะนั้นแรกๆที่เริ่มการออมเนี่ยก็เรายังเด็กนะครับผมก็อาจจะเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆก่อนเช่นเงินฝากออมทรัพย์สมมติตอนที่เริ่มเดือนแรกในที่ทำงานผมจำได้เลยว่ารายได้ของผมเริ่มที่ 15,000 บาทเราก็ใช้ 5,000 บาทเนี่ยค่อยๆเก็บในเงินบัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษีพอเราเริ่มโตเริ่มมีความรู้มากขึ้นเราก็ค่อยหันมาดู Product พวกประกันพอหลังจากนั้นก็ค่อยกลับมาดู พวก Product ที่เป็นกองทุนไม่ว่าจะเป็น LTF หรือ RMF นะครับเพื่อผลประโยชน์ด้านภาษีแล้วก็ การงอกเงยของมูลค่ามันในอนาคตด้วยครับพี่ไม่จำเป็นที่ต้องลงเต็มก็ได้นะครับผมในส่วนที่
ค่ะ
หมดไปกับการ จัดการภาษีแล้วเราค่อยเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยมาบริหารให้มีความเสี่ยงที่ครอบคลุมมีความเสี่ยงที่ไม่ไปกระจุกตัวอยู่ที่สินทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่งอาจจะเป็นการลงในกองทุนรวมส่วนที่เป็นตราสารหนี้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นตราสารทุนอีกส่วนหนึ่งหรือว่าส่วนที่อาจจะเสี่ยงมากกว่านั้นก็ได้เช่นอาจจะไปลงในกองทุนที่เป็น foreign investment fund ในต่างประเทศ
แสดงว่าคุณต้นเองก็ใช้กองทุนรวมในการกระจายความเสี่ยง และก็เป็นเครื่องมือในการจัดการทางการเงินนะคะ
ต้อง
การลงทุนในกองทุนรวมจะมีข้อดีและก็ข้อจำกัดอย่างไรบ้างคะ
อย่างคนทำงานเต็มเวลาอย่างผมนะครับผมเราไม่มีเวลาไปนั่งเฝ้าเพราะฉะนั้นการที่เรามีมืออาชีพและเป็นมืออาชีพที่แบบเรียนจบมาทางนี้มีประสบการณ์งานทางนี้มาดูแล portfolio ให้เราเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีมากคือเขาก็จะคอยดูแลว่า ตรงไหนมีโอกาสในการทำกำไรได้ตรงไหน มีความเสี่ยงที่มากเขาก็จะไปปิดความเสี่ยงให้แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆของกองทุนรวมเนี่ยคือต้นมองว่า มันมีสภาพคล่องที่ค่อนข้างสูงเมื่อเราจะต้องการใช้เงินเมื่อไหร่ก็ตามถูกไหมครับเราขายเราคีย์เข้าไปง่ายๆในแอปเนี่ยอีกไม่กี่วันเงินก็โอนเข้าบัญชีแล้วแล้วก็มีโอกาสในการเติบโตที่ดีกว่าการฝากไว้ในเงินฝากธรรมดาค่อนข้างเยอะเลยครับ
ในขณะเดียวกันก็มีข้อจำกัดหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
ครับ
การลงทุนในกองทุนรวม
ต้นมองว่าข้อจำกัดของกองทุนรวมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องโอกาสในการที่เราจะ swap มาที่อีกกองหนึ่งที่เรามีความสนใจเนี่ยมันก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมหรือมีข้อจำกัดบ้าง
ซึ่งการลงทุนในกองทุนรวมนะคะ คุณต้นเองก็มีการพิจารณาดูหลาย ๆ อย่างด้วยกันดูจากอะไรบ้างคะ
หลักๆแล้วเนี่ยผมดูชื่อเสียงของกองทุนก่อนนะครับว่ามี คนแนะนำมีคนกล่าวถึง
ค่ะพอเราดูตรงนั้นเนี่ยเราต้องดูเรื่องของ NAV ผลประกอบการย้อนหลังเรื่องของปันผลไม่ปันผลด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็อันนี้ต้องมองว่าแล้วแต่คนชอบดีกว่านะครับว่าสไตล์ของคนชอบอย่างเรื่องปันผลไม่ปันผลเนี่ยอย่างส่วนตัวของต้นจะเลือกกองที่ไม่ปันผลเลยเพราะว่าต้นชอบเห็นเงินก้อนนี้เติบโตไปเรื่อยๆมากกว่าแล้วเราก็ฝากไว้กับเขาแหละช่วยดูแลต่อให้หน่อย
คุณต้นเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่เนื่องจากว่ามีการเก็บออมมาเป็นระยะนะคะทำให้สามารถแบ่งเบาภาระต่างๆเอาไว้ได้มากเลยทีเดียวนะคะค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผมเป็นหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบแบบ เต็มๆเลยนะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องการมีบุตรขึ้นมาด้วยนะครับผมถ้าเราลองไปเปิดกองทุนรวมเราดูเนี่ยถ้าคุณซื้อแล้วมีการกระจายความเสี่ยงพอเหมาะจริงๆมันจะมีบางกองทุนที่กองที่คุณยังกำไรอยู่แล้วกำไรเยอะด้วยต้นก็ขายกองพวกนี้ครับผมเพื่อที่จะเอา cash flow เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันในช่วงที่เรามีค่าใช้จ่ายแต่ว่ารายได้เราไม่ค่อยเสถียรแล้วแต่ว่าค่าใช้จ่ายเรายังเสถียรอยู่เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ไม่จำเป็นอะไรก็ตามที่เราสามารถลดได้หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถเซฟได้นิดๆหน่อยๆนะครับครั้งละไม่กี่ร้อยบาทหลายๆครั้งรวมกันก็เงินหลักพันเงินหลักหมื่นแล้วเหมือนกันนะครับผมก็คืออยากให้คิดวางแผนล่วงหน้าเอาไว้เยอะๆอย่ารอให้ปัญหาเกิดก่อนแล้วค่อยแก้มันจะแก้ไม่ทันครับพี่
คุณต้นให้คำแนะนำหน่อยได้ไหมคะสำหรับคนที่สนใจจะลงทุนในกองทุนรวมนะคะว่าควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง
การที่คุณจะไปลงทุนอะไรคุณต้องรู้จัก object ตัวนี้ด้วยว่าเขามีนิสัยยังไงเราต้องรู้ว่าเราไปลงทุนแล้วความเสี่ยงมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เราไม่รู้จักก็แนะนำว่า ต้องทำความรู้จักเขาก่อนถึงจะใส่เงินลงไปได้แต่ละช่วงอายุของคนคุณจะรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นการทำแบบประเมินความเสี่ยงเป็นเรื่องที่สำคัญคือเราหลายๆคนยังมองว่าการทำแบบประเมินนี้ ทำให้เสร็จๆไปแต่จริงๆแล้วต้องว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับการทำแบบประเมินความเสี่ยงให้ค่อนข้างดีเพื่อที่จะเข้าใจตัวเองก่อนว่า ความเสี่ยงของเราอะอยู่ตรงไหนแล้วเรารับได้ขนาดไหนจะได้เอาไปเป็นนโยบายหรือในการเลือกกองทุนได้ตรงกับความต้องการมากขึ้นนะครับผม
การวางแผนเก็บออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยเราในยามที่เกิดวิกฤตได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณต้นมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่นี่ ในภาวะวิกฤตที่ทำให้กองทุนติดลบ เรามีวิธีการปรับหรือลงทุนต่อเนื่องในกองทุนพวกนี้ยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะครับคงต้องมาดูว่าสาเหตุของการติดลบเนี่ยเกิดจากอะไร หากการติดลบนั้นเกิดจากระยะเวลาต้องมาดูนะครับว่ากองทุนนั้นเนี่ยเป็นกองทุนประเภทไหน หากเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเช่นกองทุนในหุ้น เราคงต้องให้ระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยนานพอสมควรเช่นประมาณ 3 ปี หากมีการติดลบในระยะเวลาอันสั้นนะครับสิ่งที่เราแนะนำก็คือให้ถือการลงทุนต่อไปอย่างต่อเนื่องครับ หากการติดลบนั้นนะครับเกิดจากประเภทของสินทรัพย์ที่ลงทุนนะครับคงต้องมาดูว่าอนาคตของสินทรัพย์ประเภทนั้นเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าคุณลงทุนในกองทุนทองคำเราคงต้องมาดูว่าอนาคตของทองคำเป็นยังไงถ้าคิดว่าอนาคตไม่ดีเราก็คงจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการลงทุนจากประเภทของทองคำไปเป็นกองทุนประเภทสินทรัพย์อื่นแทนครับสุดท้ายนะครับถ้าหากการติดลบนั้นเกิดจากการบริหารงานนะครับคงต้องมาดูว่าผลตอบแทนที่เกิดจากการลงทุนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดเนี่ยถ้าต่ำมาอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องไปหากองทุนใหม่ที่ผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสูงกว่าตัวชี้วัดนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปยังกองทุนใหม่ที่เราหามาครับ ที่สำคัญนะครับการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยเราไม่ควรจะเลือกกองทุนประเภทใดประเภทหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับเราควรจะต้องเลือกกองทุนหลายๆประเภทมาประกอบกันเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงยกตัวอย่างเช่นนะครับเราควรจะมีการลงทุนในหลากหลายประเภทนะครับเช่นกองทุนตราสารหนี้ 70% กองทุนหุ้น 20% กองทุนตลาดเงิน 10% ในภาวะที่เรามองว่าเศรษฐกิจเป็นขาลงเนี่ยเราก็อาจจะมีการลดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นจาก 20% เหลือ 10% ในภาวะที่เรามองว่าเศรษฐกิจเป็นขาขึ้นนะครับเราก็อาจจะมีการปรับกลยุทธ์นะครับโดยการลงทุนในกองทุนหุ้นจาก 20% เป็น 50% ตามลำดับครับอย่าลืมนะครับทุกวิกฤตมีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ควรจะละเลยเรื่องของการวางแผนการลงทุนนะครับและที่สำคัญนะครับควรจะต้องปรับเปลี่ยนการลงทุนเนี่ยให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ www.set.or.th/happymoney อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ